เอาลาเต้แก้วใหญ่แก้วหนึ่งครับ ขอเพิ่มหวาน เจ็ดเอาอะไร ฮะ มีอะไร มีนมใช่ไหม
เลี่ยน
อ๋อเป็นนม
เฮ้ยมีช็อกโกแลตด้วย
เออช็อกโกแลตก็มี Slurpee เขามีนะที่เนี่ย
เนาะ
อือหือ
ป๊า
หือ
อันนี้สองแก้วแล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะ ได้เลย
อ๋อมันเป็นโปรเขาลูกแล้วก็ค่านี้สองอันสวัสดีครับทุกคนสวัสดีสวัสดี
อันนี้สองอัน
เอ่อ เขาออฟไลน์อยู่นี่ลูกสินค้าหมด เขาออฟไลน์อยู่ เขายังไม่ได้ปั่น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเขาออฟไลน์อยู่
ไม่ปั่น
ก็มาดูขนม
แก้วเล็กหมดด้วย
หมดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีอยู่กับพี่เจเนาะ
ให้เราหาขนมก่อนนะ
อืม จากเป็น คิวคิวสวัสดีจ้ะ
ขายไม่มีคนอนุญาตเลย
อยู่กับพี่เจยาวไปเลยวันนี้พี่เจมีเซอร์ไพรส์จะพาไปเที่ยว <laughs> เที่ยวไหนวะเนี่ย
ไม่กัด
นี่กะ อ่า
ให้หนูเอาขนมอะไรดี
เอาแฮมเบอร์เกอร์ ไอ้นุ่ม
แป๊บขอหาขนมก่อน
นู่น
นี่ดีกว่า
เนี่ยเลยนะ สวัสดีทุกคนสวัสดี คิวคิวสวัสดีพี่เจภาพชัดป่ะเอ่ย ภาพคมชัดไหมครับ
กระเป๋านี้เท่าไหร่อ่ะ
อืม นี่
เท่านี้
อันนี้อันนี้นี่อันนี้อันนี้ของเจนนี่ อันนี้ได้อะจับไปลง
เดี๋ยวอันนี้ได้ปะ
ได้ เอามาอันหนึ่ง เป็นสาหร่ายเนาะทุกคน